ประวัติต่อครับ เดี๋ยวครับ ต้องดิ ดูกันวันนั้น
เต็มที่เลยนะ
โอเค
มาแรงพัง
นั่นจะตายนะ เดี๋ยวพอเต็มตีสร้างตัวนี้ มันมันจะฉี่กันใช้
ยังคนก่อน เนี่ยแต่ละคนนั้นนะ เฮ้ยอย่าไปนู่นมุง แหมมึงคิดว่ามึงห้อยไหม สามดาว ครับ เลยเสียไปแล้วไม่กินแต่ สว่าง ไม่ใช่กางเกง นี่น้อยทำกิจกรรมนี้นะ เอออันนี้ ครับ
อันนี้เกิดอะไร
กลับมา
เพชรดูได้เพชรฟรี
ครับ
เออ
อืมนี่ก็ อืม นี่ก็ได้เก้าร้อยสิบ เก้าร้อยหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวน้องก็จะ น้องทำอีกกิจอีกกิจกรรมหนึ่งน้องก็ได้ชุดนี้
นั่นเนี่ยได้มั้ง
พี่ได้แล้วนะ
อืม อาวุธ
ใครเข้มา
อยากซื้อไอ้นี่ไอ้วอยังไม่มีไอ้วอ ไอ้ที่ซื้อไอ้วอไอ้ไม่มีไอ้วอเลย
น้องไม่มีเพชร
เนี่ย
อ๋ออาจารย์
ตัวนี้ ไม่มีไอ้วอ
มันก็แต่เลยได้ป่ะ
ไม่มีสกินไอ้วอ
กี่ตัวนะ
เราเป็นสกินไอ้วอที่ นี่นี่ไอ้วอนี่ไง
เดี๋ยวนี้เคเพียงตัว
ได้วอไม่แล้ว อยากได้วอไม่เหมือนนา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 น นานมา
ใช่เลยไม่มีปืน
เดี๋ยวจะ รอนะ โอเคนะเออใครเปิดโคโน ใครเปิดโคโน กี่ใครเปิดโคโน อืม
ไม่ยังยังยัง
โอเคไม่เหมือนเปิดนะ
โอ้ยจะรับได้จังวะ
ไหนใจหนึ่ง ใจนะไม่คนเปิด
กูไม่ปืนอยากได้เลย มาเดี๋ยวข้างบนเนาะ ยังเหรอ
ของไม่ โอ้โหฟุ้งยาแล้วฟุ้งยาเอา
ยิงไม่ก่อน
แล้วเลย ไม่อยากไม่อยาก
กูเนี่ย เอ้ยมึงมากระทุ่นยากเราก็ได้ไปมา เอาเลยไหม
เดี๋ยวน่าจะใช้ออโต้คลิกแล้วนะ
ให้มันบอกยีกันอยู่เลยอยากชาตัวตัวเดียว
อ่าแป๊บเดียวคนเลือกอยู่เจ็ดคน
มึงก็ทีมได้คนละคิวแล้วกูยังไม่มี damage เลย
ไปไหนเนี่ย เอ้ยมันมันยิงเหมือนเย็ดไหม
มึงดูเพื่อนเลย
เนียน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 
อ่าที่เพื่อนเล่นจริงๆล่ะ
โอ้ยืดตัว ยืดว่ะ
แจ็ค ดาว
โอ้โห ลูกซองนัดเดียวเยี่ยมเลยครับ
เฮ้ยหลัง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  ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยนะตัวเนี้ยนะ ดาว
ไม่เล่นยา มันกากเลย
ไม่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยมันจะโกงเงินไปแล้วนั่นน้องชอบมันสิ มันจะกากกันอยู่แล้วนะนี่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 
ผีเยอะมากก็ถูกตอนนี้เลย
จะเอา มาละ
ก็ผีเที่ยวยังก็ผี
เป็นคิงครับผมเป็นคิงแล้วเป็นคิงแล้ว
ไอ้อี
เออเฮ้อโอ้โหไอ้เฟิร์นมีคนใช้อูซี่
ครับ
มีคนใช้อูซี่ปืนเดียวกันจริงๆ โอ้เทพเลยไม่เทพเลยว่ะ
ว่ามัน ร้อย
จึ๊บ ปึ๊บกันโอ้ shit
ไม่ดี
คิงฟรีไฟนะครับ คิงฟรีไฟนะครับผมคิงฟรีไฟนะครับผมก็ยึกยือแบบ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 
แรงสองคน
จุ๊บโบเช โบเช โบเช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  จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่มีเค้กไม่เย็นตัว
จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บฮ่า คิงมันเข้ามาพอดีเลยอีอี โอ้ว่าแล้วทำไมกิวกับเล่นปืนระเบิด นู่นปืนระเบิดเลยนู่น โอ้โห เวลาเพื่อน มันเลยนู่นนั่นถึงได้เนี่ย
ไม่ ตัวไม่ตัว
อืมอืม อืม Let's go let's go I am come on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  baby come on baby
ไม่
Come on baby come on come on baby ครับ
เจ็บ เออ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เรื่อง
ระเบิดโอเพียง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ ดูแล้วก็สนใจ ไอ้แป๊บสิ มือและเอสี่เรียบเลยนะ
ไม่ เรื่องนี้ละ
ไม่จำเปียบเลยนะ แต่จะไม่ใช้วอลเลยนะ ขอปิดท้ายระเบิดแต่ไม่ทัน
ดีนะจ๊ะ
ฝั่งนู้นระเบิดครับฝั่งนู้นโยนระเบิดเลยนะครับปุ๊บปุ๊บปั๊บ
เรื่องตัวจานเลยเลย
ปุ๊บไปไปเลยครับ ปุ๊บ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 ไปครั้งปังปุ๊บแตกปุ๊บเหือแตกมันก็แตกแบบ
อย่าง
อืมเด้ออืมเอามันมัน โอ้ โอ้โหตาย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 แล้วมึง
ไม่รู้ไง
Come on โอ้ยมันแย่งชีวิตกันใช่ไหม ตาครับผม คิวออนที่เป็นอมตะได้นี่แล้วคนดีเลย
เก็บเสียงอยู่กัน
เก็บคิวแล้วครับ ไม่คือทำอะไรนะ โอ้ my โอ้ my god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 god
ปากกาใช่ ที่หา
โอ้ my god โอ้ my god ใครคือพระเจ้าแล้วใครคือ god
ต้องที่ไปเออ
การ์ตูน
เรียบร้อยไปแล้ว
การ์ตูน สั้นนะครับผมแล้วบริการกับบริการ
ไอ้คุณ
เดเกบริกตอร์กบริกเตเดี๋ยวแป๊บนึง ลืมนี่ว่าลืมลืมโอ้